วันนี้ถ้าใครคิดจะทำ บ้านพูลวิลล่าเนี่ยมันก็เป็นบ้านรีสอร์ทสไตล์หนึ่งนะฮะ ซึ่งที่นี่เนี่ยจริงๆจะบอกว่ายังไม่มีสระว่ายน้ำส่วนตัวเลย ราคาเริ่มต้นเนี่ยที่ห้องละ สองพันห้าร้อย บริบทของที่ดินรอบๆเนี่ยข้างบนเป็นภูเขานะฮะ ข้างล่างเป็น ที่ราบ เห็นไกลๆนั้นไหมครับ เป็นห้องพักนะครับ ห้องขนาดประมาณ ไม่ถึง ยี่สิบ ตารางเมตรนะครับ แต่จุดขายก็คือมีวิวที่สวยงามเห็นด้านหลังไหมครับ เราจะสามารถทำ บ้านสวยๆ และขายได้ราคาดีๆนะฮะ คือที่นี่เชียงใหม่นะฮะอำเภอเชียงดาว การเลือกที่ดินสำหรับทำพูลวิลล่าจึงเป็นที่ดินที่ไม่ต้องแข่งกับใคร วันนี้ถ้าเรารู้ว่าเราอยากจะขายกลุ่มลูกค้ากลุ่มไหนเนี่ย อย่างเช่นถ้าเราขายกลุ่มลูกค้าที่ เอาไปซื้อเพื่อการลงทุนได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ที่ดินสวยๆแบบนี้นะฮะราคาไม่แพง นะฮะอาจจะไร่หนึ่งอาจจะประมาณ สาม สี่ ห้าแสนก็ได้นะครับ ถ้าเราเอามาแยกเป็นโฉนดโฉนดละร้อยวา เราก็สามารถทำบ้านหลังเล็กๆสวยๆแล้วใส่สระว่ายน้ำเล็กๆขายได้นะครับ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นพูลวิลล่าหลังใหญ่ๆอยู่ใกล้เมืองที่ดินราคาไร่ละสี่ล้านห้าล้านอย่างนี้นะฮะอันนั้นจะไม่จะไม่เหมาะนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราทำพูลวิลล่าเนี่ย choice ของเราจึงมากกว่าคนอื่นโอกาสของเราจึงมากกว่าคนอื่นเพราะว่าเราต้องการทำบ้านขายสไตล์มาพักผ่อนนะครับเพราะฉะนั้นทำเลจึงอาจจะห่างไกลเมืองก็ได้วิวจะต้องสวยนะฮะจุดเด่นก็คือวิวจะต้องสวยนะฮะที่ดินแถวนี้ไม่แพงนะครับบางแปลงผมเจอมาไร่ละหกแสนเองผมเองเป็นคนหนึ่งที่ไม่ค่อยชอบซื้อที่ดินแพงๆเพราะเราทำพูลวิลล่ามาตั้งแต่ตอนต้นๆนะฮะเรารู้ว่าที่ดินที่มีวิวคือที่ดินที่มีศักยภาพนะฮะการที่ผมจะขายได้หรือไม่ได้เนี่ยอยู่ที่วิวเป็นสำคัญ ผมจะให้ราคากับวิวค่อนข้างมากนะครับถ้าผมจะทำเป็นพูลวิลล่าเพื่อขายคนที่อยู่เองประจำนะฮะเป็นบ้านไฮโซเป็นบ้าน luxury แบบนี้ผมผมซื้อ แต่ถ้าเป็นขายพูลวิลล่าเพื่อให้นักลงทุนมาซื้อแล้วไปปล่อยเช่ารายวันผมจะชอบแบบนี้มากกว่าพอมีวิวสวยๆเนี่ยได้ลูกค้าปลายทางคือมีแขกมาพักตลอดเนี่ยนะฮะเราจะได้ลูกค้าไปซื้อจริงๆเพื่อการลงทุนนะครับ